สวัสดีค่ะทุกคน เบิ่งดอกไม้ฝนงามๆ มื้อนี้สิพาไปตัดไอ้นี่ <laughs> ตัดใบแมงลักค่ะ เพราะว่าไอ้แมงลักงามๆ ผักอีตู่ สวยมาก โอ้ย ดอกไม้สวยมาก มื้อนี้มีแดดค่ะ เพราะว่าไอ้ 2-3 มื้อเนาะ ฝนตก ดีใจขนาดค่ะ ฝนตก เพราะว่าจะได้ดับไฟป่านะคะ มาทุกคน สิพามาเบิ่งไอ้นี่ฝน แมงลัก ดู ใบเธอใหญ่ๆ ค่ะ ต้นนี้ใบใหญ่มาก แมงลักฝนงามๆ เนี่ย เดี๋ยวจะตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้ว โอ้ พุ่นนะ ต้นสูงข้างในเห็นบ่ทุกคน พุ่นนะ สวยมาก เดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตัดไป อันนี้ฝนตัดไปประมาณกี่รอบอะ รอบนี้น่าจะรอบที่ 3 ค่ะ เพราะว่าตอนเขาน้อยๆ เขาก็ตัดเข้าไปแล้วเนาะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เขาจะได้แตกพุ่มเนาะ แต่ว่าสังเกตดีๆ นะทุกคน มันจะเป็นยอดออกดอกเนาะ ออกดอก เขาเรียกออกดอกเนาะ เพราะว่าเป็นความต้องการของฝนเด้ คือแบบอยากให้ไอ้ ฝนรู้สึกว่าเวลาที่เขาเป็นดอกค่ะ เป็นดอกมันสิหอม หอม หอมกว่าที่แบบบ่มีดอกค่ะ ก็เลยจะรอให้เขาออกดอกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วค่ะ จะตัดใส่อันนี้เด้อทุกคน นี่ <laughs> ก่อนตัดนะคะ เราก็จะใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ ติดนิสัยค่ะ ติดนิสัย เคยเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเนาะ ในครัวเฮ็ดนำอาหารเนาะ ก็เลยติดนิสัยใส่ถุงมือ กรรไกรของเรา มา ตัดนำกันค่ะ ดูก่อนนะคะ ตัดยังไงเอ่ย ตัดยาวๆ ไปเลย นี่ ตัดจำเลย ตัดจำเลย โอ้ย หอมหอม หอมมากทุกคน หอมมาก ตรงไหนเอ่ย คือตัดสั้นๆ เลยเด้ ตัดสั้นๆ เลย ให้เขาขึ้นใหม่เนาะ แตกใหม่นะหนู งามมาก โอ้ยทุกคน อันนี้เธอแข็งแรงมากเลยต้นนี้ เธอแข็งแรงมากดู ใบใหญ่คักใหญ่แน่ สวยมาก พอดีทุกคน ไอ้ฝนตกเนาะ ฝนตกแดดออก แล้วมันสิมีแดดเด้อทุกคน มันสิมีแดดไปฮอดไอ้ทั้งอาทิตย์หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ศุกร์ วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มีแดดค่ะ ก็อากาศก็สิอยู่ประมาณ 22 องศานะคะ 22 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าร้อนนะ อากาศร้อนนะ โอเคเลย 3 มื้อ แล้วเดี๋ยวฝนก็สิตกอีกค่ะ คิดว่าเห็ดก็สิ ถ้าได้ฝนดีๆ ถ้าฝนตกแบบนี้ แล้วไอ้อากาศร้อนๆ เนาะ มีแดดเนาะ เห็ดสิออกค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนน่ะว่าง แต่พี่ไม้ไม่ว่างค่ะ ต้องรอพี่ไม้ว่างก่อน แต่ว่าก็โอเคทุกคน เพราะว่าไอ้ so far so good <laughs> แต่ว่าไอ้ฤดูเห็ดยามใดมันก็ใจหายนะ สำหรับไอ้ฝั่ง alaska เพราะว่าไอ้ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> มาเร็วไปไว มาเร็วไปไว บ่คือทางอื่นเพิ่นเนาะ ทางยุโรปเนาะ ทางยุโรปเห็ดออกมาเร็วเด้ ปีนี้เพิ่นสิได้เก็บเห็ดได้โดนเด้ ทางยุโรปเพิ่นน่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคน เบิ่ง บ่ทันได้ตัดฮอดส่ำใดแล้วนะ ได้หลายขนาดเลย หอม หอม หอมหุยหุย เห็นบ่ทุกคน อันนี้ฝนเคยตัดกิน เห็นบ่ เขาก็แตกนี่ นี่ แตกดีดี แตกดีดี อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดูกัน เพราะว่าต้นนี้ฝนตัดไปหลายรอบแล้ว ต้องตัด เฉพาะยอดๆ โอ้ทุกคน ได้หลายขนาด ปีนี้ดีใจนะเนี่ย ผักอีตู่งาม แต่ว่าปีที่แล้วก็งามอยู่ แต่ว่าปีนี้ได้เก็บหลายรอบ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ นี่ อันนี้ออกดอกแล้วไหนดู พอดีเลยเนี่ย พอดีเลยสิได้ใส่แกงเห็ดเนาะ เดี๋ยวเห็ดก็ออกแล้ว ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเห็ดก็ออกแล้ว โอ้โห ทุกคนมันหลายอีหลีได้เนี่ย แต่ข้างในบ่ทันได้ตัดได้เนี่ย ว้าว <laughs> ว้าว เยอะมาก ทุกคน น้ำหนักฝนแค่50 กิโลนะ แต่ทำไมฝนรู้สึกว่าตัวเองอืดอืด งงมาก 50 กิโลกรัมของคนอื่นเป็นแบบไหนของฝนคือแบบ จะแม่นเตี้ยจะแม่นตันไปเบิด หาเสื้อผ้าใส่ยากยาก ต้องใส่ชุดคลุมท้อง ทุกคน ทุกคนงานของฝน หมดยัง ทุกคนนี่ ผลงานของฝนเป็นได หอมหอมทุกคน ได้หลายขนาดเลย ดีใจดีใจ หอมมาก ผักฝนก็งามกำลังงามค่ะ เบิ่งหมักแตง อันนี้หมักแตง กำลังออกหน่วยหลายๆเห็นบ่เนี่ย หมักแตง แตง เดี๋ยวให้ดูนี่แตงเห็นไหมคะ ได้กินหมักแตงนี่ได้กิน3หน่วยแล้วค่ะ แล้วก็ผักแมงลัก เดี๋ยวไม่ใช่แมงลักอีหยังก็เขาเอิ้นว่าหยังก็อันนี้ โหระพาเอ้ยเนี่ยยังงามเนี่ย สวยมาก ผักมาอวดกำลังงาม ผักบุ้งก็กำลังงาม ผักบุ้งของฝนทุกคน สวยมาก เนี่ย ตรงนี้ด้วย สวยมาก เดี๋ยวขออวดผักก่อนเนาะ อวดผักก่อนนี่ผักบุ้งค่ะกำลังงามทุกคนเห็นไหม แมงลัก อันนี้คือเห็นว่าทุกคนมันตัดกินดูดูเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแตก ตัดกิน อันนี้ภูมิใจนำเสนอ ผักแพวค่ะ อยู่ร้านไหนไปซื้อมาจากร้านเอเชีย ซื้อกินแล้วก็เอาก้านเขามาเสียบค่ะ เขาก็ขึ้นให้เฮา แล้วก็นี่ อันนี้นำเสนอค่ะ ผักขะแยง ฝนพยายามที่สิปลูกเนี่ย ไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ ปลูกยากคักทางนี้เนาะ เพราะว่าอากาศมันบ่คงที่ เขาน่าจะมักอากาศแบบร้อนๆ หั้นนะ เนี่ยค่ะ ผักหมากแตงทุกคน หมากแตง ต้นนี้กินไปสองสาม สองหน่วยแล้วต้นนี้ ดู เนี่ยค่ะ กำลังงาม มะเขือเทศฝั่งนู้น ขออวดสวนแป๊บนึงเนาะ อวดสวนแป๊บนึงค่ะ ไหนๆ ก็ไอ้นี่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้กินไปสองหน่วยแล้ว อันนี้ หมากไอ้ซูกินี่ฝรั่ง ทุกคน เบิ่ง กิน สิกินจั่งใดเนี่ย เพื่อนๆ บอก ฝนเราไม่ปลูกอะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวฝนก็ไปแบ่งเขาเบิ่งทุกคน โพดโพ โพดโพ กำลังออกดอกอีกเพียบ บ่อึดสิกินผัก ลืมต้นนี้ทุกคน ยังไม่ตัดต้นนี้ เดี๋ยวจะตัด เกือบแล้ว เกือบแล้ว เนี่ยค่ะ ปลูกเพิ่มอีก แล้วก็นี่ ไอ้กะเพราก็เป็นอีหยังที่ปลูกยากเด้อค่ะ อยู่ทางเมืองฝน อันนี้ฝนก็เอาก้านเขามาเสียบใส่ผสมดินผสมทรายเนาะ เหมือนจะรอดไม่รู้ <laughs> ลุ้น เบิ่งหมากไอ้เขือเทศ เนี่ยค่ะ มะเขือเทศ ฝนเอาอันนั้นงัดไว้ เพราะว่าเขาขึ้นตรงจุดินค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มะเขือเทศเยอะมาก โอ้ กำลังออกดอก อันนี้ไม่ใช่จากต้นนะคะ เป็นกิ่งเขาค่ะ เสียบ ถ้าเป็นต้นเนี่ย มาพันธุ์นี่สูงสูง เนี่ยขนาดยังแบบสูงแล้วเนี่ย ทะลุ โอ้โห เบิ่งหมากแตง โอ้ สิได้เก็บอีกแล้ว โอ้โห ทุกคน เขาก็ออกลูก ออกลูก ออกลูก ออกลูกให้เรา เยอะอยู่ เยอะอยู่ จะได้กินอยู่ จะได้กินเพิ่มอีกอยู่ เพิ่มพันธุ์เนี่ย พันธุ์อีหยังบุ เบิ่งผักฝนทุกคน โอ้ย ยุง ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย เบิ่งไหม ต้นผักฝนทุกคนต้นใหญ่ๆ ใหญ่มาก โอ้ ไอเนี่ยเป็นหมากแล้ว ถั่วลันเตา อันนี้เป็นผักเคล ผักเคลก็สูงแล้ว ถั่วลันเตา นี่ทุกคนออกลูกแล้ว กระหล่ำดอกก็เก็บไปกินเยอะแล้ว อร่อยมาก อันไหนก็ได้เฮ็ดคลิปแล้ว พาทัวร์เลย ดู ไอ้หมักถั่วฝนกำลังออกดอกงามงามทุกคน ติดดอก แต่บ่รู้ว่าสิติดลูกหรือเปล่านะ ปลูกผักแบบว่า <laughs> บ่ได้ให้ปุ๋ยเลย ให้แต่น้ำ <laughs> ให้แต่น้ำ ดูสตรอเบอรี่ ว้าว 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 สตรอเบอรี่สีขาวค่ะ เป็นรูปหัวใจ ดอกไม้สวยมาก ชอบสีสันค่ะ ดอกไม้บ้านฝนสีสันสวยงาม มีทุกสี คงแก่ คงแก่ชอบสีสัน เนี่ยค่ะ ดู อันนี้เธอก็งามโพด ต้นสูงมาก วันนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย